ที่นี่คือ Hidden Gem ที่ซ่อนอยู่ บ้านธรรมชาติล่างจังหวัดตราด แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ วิวหลักล้าน อาหารทะเลสด และกิจกรรมรักโลกครบ สดกว่านี้ไม่มีแล้ว กุ้งปูปลาเต็มลำเรือ ส่งตรงจากทะเลไทย พร้อมเมนูพื้นบ้าน สมุนไพรเพื่อสุขภาพ เปลี่ยนขยะเป็นของใช้สุดคูล ของที่ระลึก ดี ไอ วาย ทำเองได้เลย ยังมีฮีโร่ใต้ดิน ไส้เดือนตัวจิ๋ว ช่วยสร้างดินดี ปุ๋ยอินทรีย์นาโน ของดีเมืองตราด ผ้าสามป่า ไอเทมต้องมี งานคราฟต์ limited จากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามจันรวมพลัง ปั้นมัคคุเทศก์ชุมชนกว่า ยี่สิบ ชีวิต พาทัวร์สุด Exclusive ซี พี เอฟ จับมือชาวประมง ปล่อยพันธุ์ปูคืนสู่ทะเล ฟื้นฟูธรรมชาติ สร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืน บ้านธรรมชาติล่าง ชุมชนแห่งรอยยิ้ม พร้อมต้อนรับทุกคน ต้องมาให้ได้นะ